สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับหลังจากคลิปเกยอนชินจังนะครับวันนี้ก็นี่ซื้อมา อันเดียวนะครับผมเป็นโชกี้นะครับเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะครับนี่ ครับมันมี2แบบนะครับแบบแรกก็เป็นโชกี้ธรรมดานะครับไม่ได้แถมนะครับก็ห่อละ10 บาทมี5ชิ้นนะครับส่วนรุ่นนี้ก็มี5ชิ้นเหมือนกันนะครับผม แต่ผมกินมาแล้วนะกินมาแล้ว1ชิ้นนะ5ชิ้นเหมือนกันแต่เป็น12 บาทนะครับ ที่แพงขึ้นมา2 บาทก็น่าจะเข้าแถมสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับมี60แบบนะครับผม นี่นะครับผม60แบบนะครับ ตัวนี้30แบบตัวนี้30แบบนะครับเป็น60แบบนะครับผม ซื้อได้นะครับทั่วไปในร้านสะดวกซื้อนะครับผม12 บาทนะครับผม ถ้าอยากจะได้ต้องดูให้ดีนะครับมันจะมี2แบบนะครับแบบ ไม่มีสติกเกอร์กับแบบมีสติกเกอร์นะครับผมห่างกัน2 บาทนะครับแต่ปริมาณเท่ากันนะครับ5ชิ้นนะครับนี่น่าจะ คิดค่าสติกเกอร์มาครับเขาแถมสติกเกอร์มา2อันนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูสติกเกอร์กันนะครับผม นี่ก็แถมสติกเกอร์2ใบนะครับผมว่าก็คุ้มนะถ้าซื้อแบบแรกซื้อแบบนี้ดีกว่านะ2 บาทก็ได้สติกเกอร์2ใบเลยนะมา เรามาดูกันนะ ครับผม ปิ้งนะครับผมนี่นะครับเป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะมีหมี2ตัวนะครับตัวละ30แบบนะครับตัวนี้ก็30แบบนะครับผมนี่ครับผม ใน1ซองก็จะแถมตัวละ1แบบนะครับก็เป็น2ใบนะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ นะก็เก็บสะสมมันได้นะครับผมว่ามันมี60แบบก็เราก็สามารถเก็บสะสมได้เร็วนะครับผมเพราะ มีลายไม่เยอะนะครับซื้อมา30ห่อนะครับผม30ห่อคูณ2ก็60นะครับได้ มาห่อละ2อัน30ห่อก็60ชิ้นพอดีนะครับถ้าคุณดวงดีก็จะได้ไม่ซ้ำก็จะครบเลยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นขนมนะครับช็อกโกแลตกับนมนะครับผมนะประมาณนี้นะครับกินอร่อยดีนะครับผมแถมสติกเกอร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับซื้อได้นะครับผม12 บาทนะครับผมมี2แบบนะอย่าลืมดูให้ดีนะ แบบแรกจะไม่มีสติกเกอร์นะจะเป็นสีแดงแบบนี้ยาวลงเลยแต่ถ้าแบบที่2นี้จะมีสติกเกอร์ ด้านล่างบอกอยู่นะครับผมโอเคครับนี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok และ YouTube นะครับผมคอมเมนต์ได้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ชิว